ฟิลเตอร์อย่ามาถ่าย
ไม่รู้ว่าพี่แวนเข้าอ่ะ
เป็นคนหนูนั่งดู
เตางอยเตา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 
หนูร้องใช่ไหม
เตางอย
หนูร้องเตางอย
รวมทั้ง
รวมทั้งหมดทุกคน
เตางอย
เตางอย
เตางอยเตางอย
เตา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 งอยเตาเงาเตาเตางอยเตาเงาเตาเตางอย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  สวัสดี
สวัสดีมิสโก ที่ให้สวัสดี
ไลฟ์เหรอคะ
สวัสดีมิสโกรฟ third runner up
Third runner up
มิสโกรฟ
มิสโกรฟไทยแลนด์ มีอะไรจะพูดคะ
เมียจะพูดคะ
เชิญชวนทุกคนมาดูนะคะเราซ้อมกันอย่างหนักหน่วง และมีเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์อะไร
ไม่บอกหรอกถ้าบอกว่าไม่เป็นเซอร์ไพรส์สิ
พี่ฉันไม่รู้หรอกต้องบอก
ใช่
ต้องบอกว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ต้องบอกไม่ได้
เซอร์ไพรส์ไม่สไปซ์
เซอร์ไพรส์
เรามีสไปซ์นะคะ
เรามี
อยู่ข้างหน้าเรามีสไปซ์ พี่แชมป์บูลลี่น้อง
ไม่ได้
พี่แชมป์บูลลี่น้องค่ะทุกคนบอก
บุรีน้องตลอดพี่แชมป์เป็นคนไม่ดี
เอ้าฉันไม่ได้ว่าอะไรเลย
พี่แชมป์เป็นคนไม่ดี
เปิดปะไต
สระไป
เป็ด
ไป
เป็ด
ไป
เป็ด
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 โนตเป็ดไป
เป็ด
ไป
ไปสอนที่หน้าพูดปะ
พี่จินพี่จีน่าไป นี่แบบนี้
ชื่อนาง
ชื่อหนูไม่มีใคร
ชื่ออะไรนะ
ไปบทไตสระบุรี ไปบทไตสระบุรี
แบบนี้
เป็ด
พี่เป็ด
เปิด
ไม่พี่เป็นเป็ด
ไม่เป็ดเป็ด
เป็ด
เป็ดเป็ด
นี่ไง
เป็ด
โอ้พี่จีน่าเก่งมากนี่ค่ะใช่ไม่มีเลยไม่มีเลยพี่ฟางก็ไม่ได้ พี่แชมป์ก็ไม่ได้พี่แบน
อ่ะงั้นเราไปคุยเอง
พี่แชมป์เลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวจะ
ไม่จ้า
เก่งมากมิสโก
ไม่จ้า ไม่จ้า
ก็รักนะอามไงถึงฉลาดไม่เหมือนพี่แชมป์
แต่โดนตบ นี่แน่ ลายมากนะ
ในละครหนูเป็นตัวร้ายนะ ตบเก่ง
ไหนอันไหนลองเล่นละครให้ดูหน่อย ไหนเล่นละครดูสิ
เรียกชื่อหนูให้ถูกสิ ถ้าไม่ถูกฉันจะตบ
อย่าตบฉัน อย่าตบฉันเลยตบฉันทำไมแค่ฉันเรียกชื่อเธอไม่ถูก
ฉันอยากกินแกงหอย
ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
ได้
ไม่เธอต้องเป็นนั่นนี่ต้องเป็นลาพูด ฉันจะกินแกงหอย
No serious ฉันจะกินแกงหอย พี่ทำไม่ได้ค่ะ
ได้ โอ้ยที่สุดแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะโอเคซ้อมซ้อมเต่างอยแล้วอยู่
เต่าน้อย
yeah
เอ้าเต่างอย
แคทเธอรีน
คาทาลีน
หยุด Catherine
คาทา ลีน
I don't have Hello.
Hello, it's me.
เป็ดวัดไตสระวดี เป็ดวัดไตสระวดี
I was wondering
เก่งมากเป็ดวัดไตสระวดีเป็ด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 
Hello. Hello.
เป็ดวัดไตสระวดี What is this? Delicious.
Green apple.
ไม่
Green apple juice. Woo.
ไอ้รัก cannot do like this.
It's
Delicious.
Hello, hello.
เต่างอยแล้วเต่างอยเนี่ยโชว์เต่างอยดิ
เอ๊ะเต่า
สาวเต่างอย สาวเต่างอยแล้วคอยอ้ายเฮ้ เติร์ดเติร์ดเติร์ด อ้าว เอาตันตาดาดาดันตาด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 ันตันตาดาดัน เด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 
อันนี้ไม่ได้เลย
เต่างอย เหมือนชมพูเลยอะ เบลล่าเบลล่า เอ้า เหมือนชมพูเลย
เบลล่า อย่าทำตามแชมป์ ดูอะไรแชมป์ จีน่า หน้าก็แบบโอ๊ย สองคนเนี้ย
โอเค ขอบคุณอาจารย์ครับ อาจารย์ครับเดี๋ยว
จีน่าน่ากลัวมากเอาจริง
ขอปรับสคริปต์แป๊บนิดนึงครับ
หนูกระดูกหักหรือยัง กระดูกยังดีอยู่ใช่ไหมเป็นหักแล้วโอ้ เดาพังแล้ว
มี เพิ่มเพลงนะครับ แล้วก็เป็น backing track
โอเคไปละ ไปละไปละไปละบ๊ายบาย
อาจารย์ดูลำดับเพลงที่ 27 นะครับ
ติดตามต่อกันได้นะคะอย่าลืมนะกลุ่มปิดมิสแกรนด์ไทยแลนด์
27 จะเป็นแวบๆของอิงฟ้าสุดท้าย
จีน่า
อาจารย์ได้เลยนะครับ หลังจากแวบๆของอิงฟ้าจบปุ๊บ